สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรมิตา ศรีคูณนะคะ ชื่อเล่นชื่อนัตตี้ค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ หนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม สาขาสื่อสารมวลชนค่ะ ผลงานที่ผ่านมาของนัตตี้นะคะ ในส่วนของรายการทีวีค่ะ ก็จะมีรายการธุรกิจติดจอให้กับทางสถานี เอ ไอ Business Channel ค่ะ แล้วก็โฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมให้กับทางสถานี เอ ไอ Business Channel เช่นเดียวกันค่ะ งาน วี ที อาร์ นะคะ Presentation ค่ะ ให้กับธนาคารกรุงไทย และงาน หนึ่งร้อย ปีธนาคารออมสินค่ะ งานในส่วนของ เอ็ม ซี นะคะ ก็จะมีงานสองล้อปั่นลักค่ะ เติมฝันให้กระดาษหน้าสามกับโรงงานยาสูบนะคะ กระทรวงการคลังค่ะ งานวันแม่ที่สวนอัมพรให้กับบูธของกระทรวงกลาโหมนะคะ งานเปิดตัวหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปจังหวัดเชียงรายให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ แล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ ก็มีงาน Thailand Mobile Expo ค่ะ บูธ เอส วาย เอส นะคะ งาน เค ที ซี Commart ค่ะ แล้วก็งานเปิดตัวยาง เอ็น ดี นะคะ เอาเป็นว่าจะขอเอ่อพูดนะคะในส่วนของงาน Thailand Mobile Expo ละกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน Mobile Thailand Expo สองพันสิบสาม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นัตตี้มีมือถือค่ะ มาแนะนำมากมายหลากหลายรุ่นและก็ยี่ห้อเลยนะคะ สำหรับท่านใดค่ะ ที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถืออยู่ตอนนี้และตัดสินใจไม่ได้ค่ะ ว่าจะเลือกแบบไหนดีระหว่างระบบ Android นะคะ หรือว่า Windows Mobile ค่ะ วันนี้ Boost เอส วาย เอส ของเรานะคะ รวบรวมมือถือเรียกว่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อจริงๆ มา compare ให้คุณแล้ววันนี้พร้อมกับโปรโมชั่นมากมายค่ะ อากาศข้างนอกนะคะ เรียกว่าร้อนแล้ว อากาศข้างในบูธของเราค่ะ ร้อนยิ่งกว่า แล้วก็เจอกับนัตตี้แบบนี้นะคะ นัตตี้มีโปรโมชั่นดีๆแล้ว ยังมีของรางวัลของแจกของแถมมากมายเลยค่ะ เจอกับนัตตี้รอบหน้านะคะ รับรองว่ามาแจกของรางวัลกันอย่างจุใจแน่นอนค่ะ